Home Sweet Home จากความเดิมตอนที่แล้วตอนไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ที่รู้ตอนนั้นผมอยู่ที่เปรตแต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเปรตตัวนั้นหน้าตาเป็นไงเนี่ยคลิกขวาบนกรุณาคลิกขวาบนเดี๋ยวนี้ใครที่ไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยกรุณาไปคลิกขวาบนก่อนจะได้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะทุกคนแน่ไว้2 EP ไปดูเดี๋ยวนี้ผมจะเจอตัวอะไรนอกจากเปรตหรือเปล่าอยากเจอผีตัวอื่นอ่ะทุกคนจะทำไงดีจะเป็นยังไงเนี่ยไปชมกัน
ขอนำเสนอ 4GamingGG กดติดตามให้ถึง 2,000 ซับ
โอเคครับแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ได้เข้าเกม Home Sweet Home ไปเรียบร้อยทุกคนซึ่งทุกคนจำหน้าตาแบบนี้ได้ไหมถ้าใครจำไม่ได้ย้อนไปดูเดี๋ยวนี้นะ EP นี้ก็ไม่รู้จะจบถึงตอนไหนที่รู้จะมีเปรตโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม ใช่จริงด้วยเปรตก็จะเอามือหยิบเข้ามาทุกคนจะเอ๋ สวัสดีครับ เอ้ย หมดยังหมดแล้วใช่ไหมไปละ ถามก่อนผ่านยังไงตรงนี้ ดูจากการคำนวณแล้วเนี่ยคือเราต้องหลบใช่ไหม ไม่ให้เปรตมันจับได้อะ ผมเกลียดเกมนี้มันจะมีใครรู้วิธีการผ่านตรงนี้ไหมเนี่ยฮะเอ้ยโยเปรตคือนายรู้วิธีการผ่านไหม ที่ไม่ใช่เอามือกวักไกวแบบเนี้ยถามว่ารู้ไหมไม่ใช่เอามือกวักมารู้ไหมวิธีการผ่านนะ คงไม่แหละ มันเห็น คือเก้าอี้นี่ก็ล้มขวางเก่งเหลือเกิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เปิดไฟฉายได้ลืมคือต้องรอให้เปรตมันหันไปทางอื่นก่อนนะ มันมาทางนี้ใช่ไหม เสียงมันใกล้มาก ฮัลโหล พี่เปรตไม่อยู่แหละไปต่อละนี่นะสถานีตำรวจประชัยเมืองยโสธรผู้บังคับการราชาตำรวจผู้ยโสธรแม่พวกเราจำไว้ทุกคนพวกเราต้องเปิดเพลงนี้เปิดเพลง แน่นอนครับเพลงนี้ทุกคนมันจะทำให้ช่วยทุกคนเนี่ยไม่กลัวผีเป็นไง โคตรไพเราะ ประตูไหนเปิดได้ ถามว่าประตูไหนเปิดได้ไม่ใช่มีเสียงอะไรอ่ะฮะ ขอห้องน้ำได้ไหมเราต้องขึ้นไปเชื่อหมอ เชื่อหมอทุกคนต้องขึ้นไปแล้วก็เราอาจจะเจออะไรไม่รู้นะสวัสดีครับผมแดงๆนะคุ้นๆเหมือนเคยเห็นมาก่อน ไม่คุ้นอ่ะใช่เลย ไม่คุ้นอ่ะใช่เลยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่เขาบอกตีพ่อตีแม่แล้วกลายเป็นเปรตแล้วตาบอดผมเห็นมันปากนะแล้วมันคนเป็นปากจูไม่ใช่หรอ ผมวิ่งได้ไหมผมวิ่งได้สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไม่เน้นนะครับคุณพี่สนใจมองมาคุณพี่ไม่มองเลยคุณพี่มือใหญ่มากเลยนะพี่ พี่ฮะสวัสดีครับแอบก่อนนะพี่ ไม่เห็นใช่ไหม ตาบอดอยู่ตาบอดอยู่ไม่เห็น เอ้ยอย่าตดดิ ทุกคนมันตดอ่ะทำไงดี อย่าตดสิโอ้แอบตรงท่อแอร์คือสาบานว่าผีเปรตมอง เอ้ย yo my friend อยู่จำได้มีได้บอตอนที่เราไปกินไอติมอ่ะจำได้ไหมอ่ะจำไม่ได้สงสัยนานเกินเป็นคนอยู่แล้วยูไปทำอะไรมาแต่งหน้า makeup มาหรือไง makeup ตัวซับเปอร์เลอร์เลยนะจ้าเอ๋ตัวเองสวัสดีครับ อย่าเพิ่งคำรามนะพี่คือคุณพี่ผมใกล้จะถึงประตูแล้วพี่ปล่อยผมไปเถอะนะ เดี๋ยวผมจะทำบุญให้เลย3กระทางไม่ต้องมานั่งจับอะไรแถวนี้หรอก มามองเหมือนจะเห็นแต่ก็ไม่เห็นสุดยอด จะเอ๋ ทำไมที่นี่มัน เปิดได้ไหมเปิด ไม่ได้ล็อกอยู่ เฮ้ย เปิดได้แล้วทุกคนแม่ขอบคุณมากนะพี่ เศษรูปถ่ายปริศนาหูใครกรุณามารับด้วยคือผมเข้ามารับเศษรูปแค่นี้ปล่อยผมไปเหอะนะเอาล่ะสวัสดีครับผมสวัสดีมีใครอยู่ไหมมือใครเนี่ยไม่ใช่ ล็อกอีกโอ้เจริญชั้น3โอเคจัดไปชั้น3ทุกคนสวัสดีห้องน้ำมีใครอยู่ไหมไม่มี เจนกุญแจตรงนี้ผมต้องเข้าออกชั้น3ช่วงดึกๆบ่อยๆถ้าไม่ได้กุญแจมาคืนผมจะใส่ไว้ในตู้เซฟห้องร้อยเวรนะครับร้อยเวรคืออะไรรองสารวัตรบัญชาห้องร้อยเวรคืออะไรก่อนทุกคนเกมนี้เขาทำมาดีเขาชั้น2ไงแต่ผมเข้าไม่ได้เกมอย่าไปหาเล่นเลยเกมเนี่ยโอเคสวัสดีเสียงเจนมาจากชั้น3ต้องหาทางเข้าไปถูกแล้วล่ะที่เกมนี้สร้างอีกชั้นหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับผม แม่เจน สงสัยเจนเข้าห้องน้ำอยู่แหมไอเราก็เป็นผู้ชายซะด้วยจะลองเข้าห้องน้ำหญิงคงไม่เสียหายนี่ก็ว้าวุ่นเลยปะ เจนในห้องน้ำหวัดดี จะ ไม่มีใครแหมแปลว่านั้นห้องน้ำชายอันนี้คงต้องเป็นห้องน้ำหญิงแน่ๆ หวัดดีเจนแหมทีนี้ก็วะ ห้องน้ำหญิงมีโถฉี่ด้วย เจน เจน ผมว่านั่นไม่น่าใช่เจนโอเคไม่มี โอเคไม่มีเมื่อกี้ว่าเจนน่าจะเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะทุกคนสถานีตำรวจภูธรผมว่ามันต้องมีสักห้องเข้าได้ ห้องนี้ นี่ไงสวัสดีครับตรงนี้เปิดได้แต่ล็อกครับว่าตรงนี้ใช่ไหมผมว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับห้องเนี่ยเพราะเขาไม่น่าสร้างอะไรเปล่าๆหรอกนี่ไงนี่อะไรตู้เซฟอะไรเนี่ยนโยบายการบริหารราชการคดีขายค่ะ เป็นคดีที่ประเทศไทยควรทำนะ คือคดีขายไข่ทุกคน เป็นคดีที่พวกเราต้องสอบสวนโดยด่วนนะว่าไข่เนี่ยมันหายไปไหนตำรวจไทยเนี่ยเขาน่าจะเชื่อเรื่องไข่ว่าวัดไอ้ไข่เนี่ยสามารถสืบหาค้นหาหรือใบ้หวยพวกเราได้ถูกแน่นอนแล้วถูกกิน แต่นี่คือไขควง น่าจะไปไขด้านล่างมาคงไม่ต้องตู้เซฟแล้วมั้งเนาะ แล้วคือผมขออนุญาตไปไขก่อนนะครับร้อยเวรเอาล่ะ ผมออกจากที่นี่แล้วผมจะไขไขไขและไข แล้วคือผมให้ผีไขให้ไง ผมสุดยอดแค่ไหนเนี่ยทุกคนสวัสดี ผีห้องร้อยเวร ห้องน้ำคุ้นๆนะชั้นหนึ่งตอนเราเข้ามาเราเลี้ยวไปทางห้องน้ำแล้วก็จะมีอันนี้น่าเป็นทางลัดให้พวกเรานะทุกคน ขอบคุณมากพี่นู่นจะมีเบาะแสอะไรซะอีก สุดท้ายมาไขให้พวกเราเดินใกล้ขึ้น ขอบคุณครับ เปรตเป็นวิญญาณ ประเภทหนึ่งที่เล่าต่อต่อกันมาในกลุ่มชาวพุทธ และฮินดูหรือนิกายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยเปรตนั้นเป็นวิญญาณที่หิวโหยและอดอยาก โดยคนโบราณนั้นเชื่อว่าที่วิญญาณมนุษย์ได้มาเกิดเป็นเปรตนั้น เกิดจากความชั่วร้ายที่บุคคลนั้นได้กระทำในช่วงที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ เช่น การลักขโมย ความโลภที่จะยึดทุกอย่างให้มาเป็นของตนเอง จิตใจที่ชั่วร้ายต่างๆ นานา ซึ่งในไทยนั้นยังเล่าต่อถึงการทำร้ายบุพการี และผู้มีพระคุณที่เป็นเหตุอีกด้วย ร่างกายสูงใหญ่ เสียดยอดต้นตาล มือใบเท่าล้าน เท่าลานปาก เท่ารูเข็มอยู่อย่างทุกข์ทรมานทุกข์ทรมานจากกรรมชั่วที่ได้ก่อ เลขดารา 20 ชุด สูตรพิเศษ อันนี้ไม่น่าเกี่ยว ผมมีคำถามอย่างหนึ่งนะทุกคน คือรหัสผ่านมันอยู่ส่วนไหนของโลก หรือมันมีใบอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ อาจจะเป็นบริหารแผ่นดินก็ไม่น่าใช่ละจะเกี่ยวกับโต๊ะผู้เอ้ยคำใบ้ของคือเอาง่ายๆทุกคน ผมตามหามาทั่วสาธารณี หรือทั่วสถานีผมไม่เจอ ผมมาเจอในใต้โต๊ะของท่าน ขอบคุณครับ 9801 981 แหละ 9801 ใช่ไหมเลื่อนปั๊บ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 981 ใช่ไหมหรือมันกลับกันทุกคน 108090 108090 1089เฮ้ยนานเอ้าเริ่มใหม่เลย1 8หรือ9มาก่อน8มาก่อน8 9ใช่ไหมไม่ใช่ฮะ หรือว่าตัวเลขตรงนั้นต้องอยู่ด้านล่าง ให้เลข9ตรงด้านล่าง9อะนะก็ตามด้วย8 8ต้องอยู่ล่างสุด ล่างสุด3มาตามด้วยเลข1ล่างสุด ไม่ใช่ หรือว่าต้อง1 1 1อยู่ล่างอ่ะเรียบร้อย แล้วก็8 8อยู่ล่าง เรียบร้อย แล้วก็9ใช่ไหมหรือมันอาจจะไม่ใช่เลข9มันอาจจะกลับหัวทุกคน ทุกคนลองกลับหน้าจอคอมนะทุกคน กลายเป็น108060มันอาจจะไม่ใช่เลข9 1 1 8 0แล้วก็6ผมเลย ครับ60ไม่ใช่ หรือผมต้องเอากลับกันเดี๋ยวนะ ถ้ามันตีลังกาเนี่ย ผมจะเห็นว่า10 80 60ซึ่งอาจจะเป็นเลขตรงข้าม แต่พวกเราลองอ่านจาก60 80 10เป็นเลขตรงข้ามก็60อะไรตรงข้ามกับ60ก็คือ10อะไรตรงข้ามกับ80ก็คือ30อะไรตรงข้ามกับ10ก็คือ60มัน ใช่เหรอ เอ้ยใช่ ใช่ด้วย เอาล่ะได้กุญแจชั้น3มาแล้วทุกคนนี่ผมเนื่องจากนั่งไขมาปริศนามาหลายรอบมากกว่าจะได้เนี่ยสถานีนี่น่าจะเป็นสถานีตำรวจหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ทำไมที่นี่ตำรวจทำไมถึงกลายเป็นเปรต แล้วคือไม่ให้ผมสำรวจข้างใน ผมอุตส่าห์ได้กุญแจมานะ ผมอุตส่าห์ได้กุญแจมาชั้น3ด้วย แล้วมันไปไหนเนี่ยฮะ เอ้าอ๋อ เกละคือไอ้ที่พวกให้พวกเราไขมาเนี่ยไม่ใช่แค่ทางลัดนะ มันเป็นทางที่สามารถไปทางได้ขอบคุณเกมครับผมนักนะจุ๊มมาขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับโอเคสบายบือสบือโบอันนี้ชั้น2นี่หว่า ผมว่าชั้น3ต้องมีอะไรสะพายแน่นอนคือมาเสียงไอ ผมว่าต้องมีคนอยู่ในห้องน้ำเจนหรือเปล่าเอาล่ะไขกันเถอะ สวัสดี
นั่นเจนใช่ไหม
นั่นเจนใช่ใช่ใช่ เจนว่ามาแล้วเจนรออัวด้วย รอฮะ คนที่ผ่านไปใช่เจนหรือเปล่าต้องรีบตามไปโอเคผมขออ่านกันนะรอก่อนหัวเราแนบหมอนเราก็ต้องหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแปลกๆที่ไม่รู้จักวนเวียนซ้ำไปซ้ำมายานอนหลับคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่ทำให้เราหยุดฝันเรื่องพวกนี้ได้ คืออันนี้ลายตีนเจชัดๆเลยเจนะไม่ใช่เจ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันเขี้ยวงานี่ ตามคติความเชื่อของช้างเป็นสัตว์มีอำนาจ ไปอ่านเองทุกคนผมไม่อ่านให้โอเคใครที่อยากอ่านหยุดเมื่อกี้แล้วไปอ่านเองผมไม่อ่านให้เจนจ้าพี่มาแล้วจ้า
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร
ผม อีกแล้วอ่ะผมฟังมาหลายรอบมาไป
รายงานข่าวการไล่ล่าจับกุมล่าสุดของนายพิชัยมานะไพบูลย์
อันนี้ล่าสุดเหรอ
ผู้ต้องหาในคดีลัก
เอ้ยอันผมจำได้นี่ผมเคยฟังแล้วอันนี้คือผมทำอะไรได้ผมต้องหาอะไรมายกปะ แล้วจะยกออกยังไงชั้นนี้ถูกปิดไปชั้นบนกันเถอะทุกคนผมว่าชั้นบนต้องมีเบาะแสอะไรบางอย่างสวัสดีครับอ๋อนี่ปะ นี่อันนี้น่าจะยกได้ ใช่ ไปเตรียมรอด้านล่างกันเถอะทุกคน ผมว่ามันจะยกให้พวกเราเป็นทางออกไปนะ แล้วก็ต้อง ไปอันเนี้ย ไปเกี่ยวเนี่ยอย่างเงี้ย ผมใช้ผีเกี่ยวเงี้ยสุดยอดแค่ไหนล่ะแล้วมันต้องลุกใครก็ได้ไปยืนคุมด้านบนสักคนเอาล่ะ เอาขึ้นมาได้แล้วทุกคน เสียงอะไรอะ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าพวกเราเปิดประตูทางออกได้แล้วเย้สวัสดี ทำไมมันบังโว้ยอีกแล้วอ่ะผมเจอมาหลายรอบมากเลย อย่าเดินมาดิ อย่าเดินมา ดำๆมองๆอย่างเงี้ย เอ้ย จะเอ๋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  จะเอ๋ อยู่ดอนซีมีนะ เอาเป็นว่าทุกคน ถ้าทุกคนเจอเปรตอย่าไปหาเล่นอย่างนี้นะมันอาจจะขย่ำหลังคาทุกคนก็ได้นะ ถ้ามันเห็นนะกรุณาแอบเดี๋ยวนี้ นะ ไม่ว่าเปรตตัวนั้นจะฉลาดหรือไม่ฉลาด มันก็สามารถจับคุณหักคอได้นะ เออ ใช่ใช่แล้วมันก็มองมาหาผม ไปยัง ยังไม่ไป จะไปยังไงอ่ะที่นี่ You don't see me นะ You don't see everything เอ้ย อย่าเอาอะไรมายันแบบนั้น ถ้าอาคารพังใครรับผิดชอบฮะ จ่ายไหวป่ะเราอ่ะ แหม มองซะเหมือนจ่ายไหวอะพี่ อย่าเลอะใส่ผม I don't like นะ แหม ทุกคนได้กลิ่นอะไรไหม คุณพี่ คือไปแปรงฟันหรืออะไรก็ได้นะ แมงวันเกาะผมแล้วเนี่ย เอ้ย จะเห็นทุกๆ1 วิไม่ได้นะพี่ นะ ทำไปทางอื่นบ้างนะ เดี๋ยวเราประตูตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ เพราะเราต้องไปต่อ อย่ามาตะครุบนะ รอไฟไปก่อน ไฟแดง ไฟเขียว ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียว ไฟเขียว โอเค ไฟแดง โอเค เอาเป็นว่าทุกคน ผมก็ผ่านไปตรงนี้ละ งั้นไปต่อเลย ดีไม่ต้องเริ่มใหม่ดีที่มันเซฟให้อ่ะ แล้วผมก็ต้องเจอมันอีกแล้วเหรอ เอาเป็นว่าทุกคน ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้ EP หน้าไว้ว่าเรามาต่อก่อน นี่ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ย ผมทิ้งลิงก์โหลดเกมไว้ใต้ description ไปเรียบร้อย ใครที่อยากมาจะเชิญหน้ากับผีของไทเตอร์เนี่ย สามารถมาโหลดเกมนี้เล่นได้ทุกคน ท่านผู้ชมลองคิดนะครับ ถ้าคุณได้เจอเพื่อนของคุณได้กลายเป็นตัวดำๆหน้าตาอัปลักษณ์ตัวนี้ ท่านผู้ชมจะแอบแบบนี้หรือเปล่า ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้เจอเพื่อนของคุณเป็นร่างกายแบบนี้ ท่านผู้ชมจะนับมันเป็นเพื่อนหรือเปล่า ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้เจอผีอย่างนี้ในชีวิตจริงเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยจะทำยังไง ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเจออย่างนี้จริงๆแล้วก็ ใส่เดียวเข้าไปเลย ตัวใครแต่มันอะข้ามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ